ออเดอร์เร่งด่วนจากคนที่บ้านค่ะ จะทำข้าวผัดแหนมค่ะแต่ข้าวสวยไม่มีทีนี้นะคะ
นา
ต้องหุงใหม่เท่านั้น request มาว่าขอผัดร่วนๆแห้งๆน้ำมันน้อยๆ
แถม จัด
ไปตามคำขอค่ะถึงข้าวจะแฉะนิดหน่อยแต่ก็ทำได้อยู่แล้วข้าวผัดนะคะจะขาดไม่ได้เลยค่ะพริกน้ำปลาผสมนะคะ
ค่ะ ข้าว ส่วนผสม
ก็จะมีน้ำปลา น้ำตาลมะนาวแล้วก็ผงนัวค่ะอัตราส่วนนะคะไม่มีตายตัวตามความชอบทุกอย่างนะคะมาผสมกันแล้วก็คนจนน้ำตาลละลายนั้นก็ให้ใส่หอมแดงกระเทียมแล้วก็พริกซอยตามลงไป
ค่ะ นำ จาก
คนให้เข้ากันอีกรอบนะคะ
ไป
เป็นอันเสร็จค่ะพริกน้ำปลารสเด็ดเสร็จแล้วก็มาทำข้าวผัดกันต่อค่ะกระทะนะคะ
ค่ะ
ใส่น้ำมันนำกระเทียมลงไปเจียวให้หอมนี่หยงผัดเยอะหน่อยนะคะสำหรับสามคนกินผัดจนกระเทียมได้ที่แล้วนะคะ
วัน พอ
ก็ใส่แหนมตามลงไปแหนมคลุกเคล้ากับน้ำมันสักหน่อยนะคะ
ผัด
แล้วค่อยใส่ไข่นี้นะคะหยงใส่ไข่ทั้งหมดห้าฟองเลยค่ะ
วัน
โปรตีนจุกๆไปเรื่อยๆนะคะ
ผัด
จนไข่เขาสุกประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าใครชอบ
แต่
texture ไข่เป็นชิ้นใหญ่ๆให้เขาเซ็ตตัวสักหน่อยก่อนค่ะ
รอ
แล้วค่อยคนทีแล้วก็ใส่ข้าวสวยลงไปข้าวหยงนะคะแฉะนิดหน่อยแค่ผงปรุงรสเกลือแล้วก็น้ำตาลค่ะ
ได้ วันนี้ จะปรุง
ไม่ใส่ซอสอะไรมากมายนะคะ เดี๋ยวข้าวจะแฉะเพิ่มหยงก็จะเพิ่มสีสันนะคะ ด้วยซอสฝาเขียวนิดหน่อย ใช้แบรนด์นี้นะคะ ทุกคนไม่เค็มค่ะอร่อยนัวมากแรกนะคะ
ช่วงแรกๆแต่พอ
ข้าวก็จะแฉะหน่อยผัดไปเรื่อยๆนะคะ ข้าวก็จะเซ็ตตัวร่วนๆแบบนี้เลยค่ะผัดจนได้ความร่วนที่ต้องการแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็ปิดเตาได้เลยท้ายด้วยต้นหอมซอยค่ะคลุกนิดหน่อยเป็นอันได้ค่ะต้นหอมนะคะ
ตบ ส่วน
ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ผัดวันนี้นะคะร่วนๆแห้งๆตามที่ทางบ้าน
ข้าว
request มาเลยค่ะ ใครที่ชอบข้าวผัดร่วนๆแห้งๆแบบนี้นะคะ ลองเอาไปทำกันดูสำคัญนะคะ
เคล็ดลับ
คือการใส่น้ำมันใส่เยอะเด็ดขาดค่ะ
ห้าม
ใครชอบก็ลองเอาไปทำกันดูนะคะ Enjoy ค่ะ